สัตว์นรก ในป่าลึก ความเชี่ยวชาญของการเข้าป่าล่าสัตว์ที่ผ่านมา ไม่ได้ช่วยให้สองพรานไพร ล่วงรู้ถึงภัยอันตรายที่กำลังจะเกิดขึ้น ในบรรยากาศที่เงียบสงบ พรานเบียง กับพรานหาร สองพรานคู่หูในวัย40ต้นๆ ที่ช่ำชองการเข้าป่าล่าสัตว์ และเก่งกล้าเรื่องวิชาอาคมจนหาตัวจับยาก รวมถึงมีของขลังติดตัวมากมาย จำพวกเขี้ยวเสือ เหล็กไหล ตะกรุดโทน จนกลายเป็นความโอหังและทะนงตัว ทั้งสองพรานชอบเข้าป่าที่พรานคนอื่นๆไม่เคยเข้า เพราะอยากเป็นคนแรก ที่พิชิตป่า และผจญเรื่องอาถรรพ์ต่างๆก่อนใคร และในทุกครั้ง พรานทั้งสองก็สามารถกลับบ้านได้อย่างปลอดภัย โดยไม่มีอะไร ทำอันตรายพวกเขาได้เลย สองพรานแบกสัมภาระ พร้อมกับเสบียงอาหารอีกเล็กน้อย เพราะพวกเขาตั้งใจที่จะหายิงไก่ป่าสักตัวสองตัว เอามาย่าง เอามาเผา เพื่อกินเป็นอาหารในมื้อต่อๆไป ซึ่งมันง่ายดายสำหรับพรานไพรที่ชำนาญป่าอย่างพวกเขา พรานทั้งสองสะพายปืนลูกซองคู่ใจไว้บนไหล่ แล้วจ้ำผ่านมาตามทางเดินแคบๆ ที่สองฝั่งเต็มไปด้วยต้นไม้ใหญ่ ที่อายุน่าจะราวๆเกือบ100 ปี จุดมุ่งหมายคือป่าลึกบนเขาสูงที่ยังไม่มีใครเคยไปถึง สองพรานป่าใช้มีดพระ ที่พกติดตัวมาฟาดฟันต้นไม้ใบหนาม รวมถึงเถาไม้เลื้อยนานาชนิด ที่ขึ้นกีดขวางทางเดิน แล้วย่ำเท้าไปบนพื้นที่ชื้นแฉะ เพราะกิ่งไม้ใบหนา ที่แผ่กิ่งก้านซ้อนกันจนหนาทึบ ทำให้แสงสว่างจากพระอาทิตย์ไม่สามารถลอดผ่านลงมาได้ ใบไม้เหี่ยวแห้ง ร่วงหล่นทับถมจนเน่าเปื่อย และมีกลิ่นฉุนโชยมาปะทะจมูกตลอดเวลา สองพรานเดินลึกเข้าป่าไปเรื่อยๆ บางช่วงลาดชัน บางช่วงชื้นแฉะ มีแต่ดินโคลน บางช่วงก็ต้องป่ายปีนข้ามหินก้อนใหญ่ แต่บางช่วงก้อนหินสูงเกินที่จะปีนข้ามได้ ก็ต้องยอมเสียเวลาเดินอ้อม ทั้งสองเดินมานานพอดู จนเวลาน่าจะเลยเที่ยงไปแล้ว เพราะท้องมันเริ่มส่งเสียงร้องขออาหาร เมื่อสองพรานไพร เดินฝ่าฟันจนพ้นดงหนาม ที่ขึ้นจนหนาทึบ อยู่ระหว่างซอกหินก้อนใหญ่ และเริ่มเข้าสู่พื้นดินอับชื้นอีกครั้ง ต้นไม้ใหญ่น้อย ยืนต้นตระหง่าน ระเกะระกะอยู่ตามซอกหิน สลับกับบนพื้นโล่ง ตอนนี้เหมือนพวกเขายืนอยู่กลางวงล้อมของหินก้อนน้อยใหญ่ สูงสูงต่ำต่ำ ที่ปกคลุมด้วยต้นไม้นานาชนิด แต่ทว่าทั้งสองพรานรู้สึกเหมือนมีสายตาของใครบางคน กำลังจ้องมองมาที่พวกเขาตลอดเวลา สองพรานรู้ดีว่ามันจะไม่เข้าจู่โจมในเวลานี้ พวกเขาจึงไม่ได้สนใจอะไรมากนัก ด้วยความโหยหิว พรานทั้งสองลงนั่งตรงโคนต้นไม้ใหญ่ โดยตัดเอาใบไม้แถวๆนั้นมาปูรองนั่ง เพื่อกันความเปียกชื้น พลางล้างมือด้วยน้ำที่ใช้กระบอกไม้ไผ่ตักมาจากลำธารข้างๆทาง แล้วรีบลงมือกับอาหารกลางวัน ที่มีเพียงข้าวเหนียวนึ่ง กับเนื้อทอดก้อนเล็กๆ อย่างเร่งร้อน เพราะต้องรีบให้ถึงป่าลึกข้างหน้าก่อนมืดค่ำ พวกเขาใช้เวลาไม่ถึง5 นาที ข้าวทุกเม็ดก็ถูกลำเลียงเข้ากระเพาะจนหมด สองพรานออกเดินทางในทันที เพื่อแข่งกับเวลาที่เริ่มมัวหม่นลงเรื่อยๆ ทั้งสองเดินขึ้นสู่ทางลาดชัน ทิ้งสายตาปริศนาไว้ข้างหลัง พวกเขาใช้เวลาเดินร่วม2 ชั่วโมง ก็ถึงจุดหมาย ที่เป็นป่าค่อนข้างทึบ และยังคงอุดมสมบูรณ์ด้วยผลไม้ป่าหลากหลายชนิด สัตว์เล็กๆ จำพวกนก กระรอก กระแต วิ่งเล่นไปมาบนกิ่งไม้ โดยไม่ได้กลัวเกรงมนุษย์ที่กำลังจ้องมองพวกมันอยู่ สองพรานเดินตามเสียงน้ำไหลที่ดังแว่วมากระทบหู จากการคาดคะเน ความดังของเสียงธารน้ำน่าจะอยู่ไม่ไกลนัก และก็จริงอย่างที่ทั้งสองคิด พวกเขา เดินมาไม่ถึง5 นาที ก็เจอกับธารน้ำใสๆที่เกิดจากธรรมชาติ ไหลรินคดเคี้ยวมาตามก้อนหินน้อยใหญ่ สองพรานเดินตามสายน้ำที่ไหลอ้อยอิง ลงไปในทิศทางที่ลาดต่ำ แล้วไหลลงสู่แอ่งน้ำขนาดกว้างพอควร รอบๆแอ่งน้ำ มีหินก้อนเล็กๆวางระเกะระกะ อย่างไม่เป็นระเบียบ ต้นหญ้าเล็กๆและไม้เถาที่เลื้อยไปตามพื้น ขึ้นอยู่บนดินระหว่างก้อนหินจนหนาแน่น แต่ทว่า มันมีร่องรอยถูกบดบี้เหยียบย่ำ จนบางต้นแบนช้ำอย่างเห็นได้ชัด เมื่อสองพรานมองไปรอบๆแอ่งน้ำก็รู้ทันทีว่านี่คือศูนย์รวมของสัตว์นานาชนิดที่เข้ามาใช้แอ่งน้ำนี้เพื่อกินและอาบ สองพรานไพร จึงตกลงใจจะผูกห้างบนต้นไม้แถวๆนี้ เพราะที่นี่คือทำเลทองที่สามารถเลือกยิงสัตว์ได้อย่างสบาย พรานทั้งสองจึงช่วยกันตัดไม้และเถาวัลย์ที่หาได้อย่างง่ายดายในป่าที่ยังอุดมสมบูรณ์ไปด้วยพันไม้นานาชนิด ในขณะที่พรานเบียงเก็บรายละเอียดในการผูกห้าง พรานหารก็หันมาก่อไฟ แล้วถอนขนไก่ป่าสองตัว ที่ยิงมาได้ตอนเข้าไปตัดไม้มาขัดห้าง พร้อมกับผ่าท้องแล้วเอาไปล้างทำความสะอาดในลำธาร แล้วทาเกลือไปตามผิวหนังเพื่อเพิ่มรสชาติ มันพอดีกับไฟ ที่กำลังติดลุกโชน พรานหารใช้ดินทรายเล็กน้อยกลบความแรงของไฟ แล้วเอาไก่ป่าตัวอ้วนพลีที่เสียบไม้ไว้ขึ้นวางบนไม้งามที่ปักอยู่ทั้งสองฝั่งของกองไฟ และไม่นานนัก ไก่ป่าสีเหลืองอร่ามก็ส่งกลิ่นหอมกลุ่น สองพรานไม่รอช้า จัดการกับอาหารตรงหน้าอย่างเร่งรีบเพราะตอนนี้เวลาใกล้มืดเต็มที เมื่ออิ่มหนำสำราญและทำธุระส่วนตัวเสร็จสรรพ ก็พากันถือไก่ย่างที่เหลือครึ่งตัวและสัมภาระ ปีนขึ้นบันไดที่ทำง่ายๆจากต้นไผ่ ที่อวบอ้วน แล้วขึ้นไปนั่งบนห้างเพื่อรอเวลาค่ำมืดความเชี่ยวชาญของการเข้าป่าล่าสัตว์ที่ผ่านมาไม่ได้ช่วยให้พวกเขาล่วงรู้ถึงภัยอันตรายที่กำลังจะเกิดขึ้นในบรรยากาศที่เงียบสงบ สองพรานป่าเอนหลังลงนอนเพื่อผ่อนคลายความเมื่อยล้าจากการเดินป่ามาทั้งวัน หนังท้องตึง หนังตาก็เริ่มหย่อน บวกกับอากาศเย็นสบายจากสายลมในยามโพล้เพล้ ที่พัดเอื่อยๆและแล้ว พวกเขาก็ผล็อยหลับไป มันนานเท่าไหร่ไม่รู้ แต่ตอนนี้ สองพรานต้องสะดุ้งตกใจตื่น เมื่อห้างทั้งหลังไหวโยกจากแรงเขย่าเอ็นของต้นไม้ใหญ่ที่ผูกยึดห้างไว้ จนเกิดเสียงดังเอียดอาร์ตจากการเสียดสีของไม้กับเชือกเถาวัลย์ ที่ผูกรัดไว้ เหมือนมันจะแตกแยกออกจากกันให้ได้ ด้วยสัญชาตญาณของพรานไพร พวกเขาเอื้อมมือไปคว้ากระเป๋าสัมภาระ ที่กำลังลื่นไถลเกือบจะหลุดตกห้างได้ทันท่วงที พร้อมกับหันไปหยิบปืนที่ห้อยไว้กับเสาห้าง ทำให้มันยังไม่กระเด็นหล่นหาย อะไรวะเนี่ย พรานหารเอ่ยกระซิบ พลางจับยึดลำต้นไว้ เพราะกลัวห้างที่ผูกไว้จะแตกหัก
ข้าก็ไม่รู้
พรานเบี่ยงตอบ พลางสอดสายสายตาฝ่าฟ้ามืดมิดของสภาพป่า ที่แม้แต่แสงเดือนดาวก็ไม่สามารถส่องผ่านลงมาได้ แต่แล้ว พรานเบี่ยงถึงกับตะลึงตัวชา เบิกตากว้างอย่างตื่นตระหนก พลางชี้มือบอกทิศทางให้พรานหารมองตาม เมื่อเขาเห็นดวงตาเรืองแสงหลายสิบคู่ ยืนเรียงรายอยู่เบื้องล่าง และกำลังมองขึ้นมาหาพวกเขา พร้อมส่งเสียงคำรามอย่างที่พวกเขาไม่เคยได้ยินมาก่อน พรานหารไม่รอช้า รีบหยิบไฟฉายกระบอกโตออกมาจากกระเป๋าเป้ แล้วดันสวิตช์เปิดทันที แสงไฟสีนวลสว่างจ้า พุ่งตรงเข้ากระทบร่างดำทะมึน ที่ยืนจังก้า พร้อมแหงนหน้าสู้แสง อย่างไม่เกรงกลัว เหมือนสัตว์ตัวอื่นๆที่พวกเขาเคยพบเจอ พวกมันยืนด้วยขาสองข้าง รูปร่างคล้ายลิง ผสมหมาป่า ขนยาวดำทะมึนพองตัว แสดงความดุร้าย หางยาวยกชูชันขึ้นข้างบนตลอดเวลา มันแยกเขี้ยวที่ยาวโง้ง พร้อมส่งเสียงขู่ข่มขวัญ ดังสะท้านไปทั่วพงไพร น้ำลายไหลย้อย อย่างกับหมาป่าที่หิวกระหายเหยื่อ พรานเบี่ยงยกปืนลูกซองเดี่ยว ขึ้นประทับบ่าแล้วเหนี่ยวไกทันที อันที่จริง เขาหวังให้พวกมันตกใจ แล้วหนีแตกกระเจิงไปเท่านั้น เพราะเขารู้ดีว่า จากจำนวนพวกมัน กับกระสุนที่ยิงได้ทีละนัด ฆ่าพวกมันในคราวเดียวไม่ได้แน่นอน แต่มันผิดคาด เพราะนอกจากจะทำอะไรพวกมันไม่ได้แล้ว ยังเพิ่มความโกรธแค้นให้สัตว์ร้ายในป่าลึก กลูกันเข้าห้อมล้อมต้นไม้ที่พวกเขาขัดห้างอยู่ พร้อมกับช่วยกันเขย่าด้วยพละกำลังมหาศาล จนต้นไม้สั่นโยกอย่างแรง และดูเหมือนความแข็งแรงของห้าง ที่ผูกอย่างแน่นหนา จะสู้ไม่ไหว
จับกิ่งไม้ไว้
พรานเบียงตะโกนขึ้นอย่างร้อนรน และชั่วพริบตาเดียว ห้างที่สองพรานคิดว่าแข็งแรงพอ มันพังทลายลงทันที มันรวดเร็ว จนปืนของสองพรานล่วงหล่นลงพื้นเบื้องล่าง อย่างยากจะคว้าทัน ยังดีที่หยิบกระเป๋ามาคล้องคอไว้ได้ทัน พรานไพรทั้งสองพยายามดึงรั้งร่างของตัวเองที่ห้อยต่องแต่งขึ้นมาบนคาคบไม้ได้สำเร็จ ตอนนี้พรานทั้งสองไม่มีเวลาเปิดพจนานุกรมหาคำตอบว่าสัตว์ร้ายที่มุ่งหมายเอาชีวิตพวกเขาคือตัวอะไรกันแน่ สิ่งที่เขาต้องทำในตอนนี้ คือต้องปราบมันให้ได้ ไม่เช่นนั้น พวกเขาก็คงต้องตายที่นี่แน่นอน พรานหาญไม่รอช้า ควักข้าวสารเสกจากกระเป๋าเป้มากำมือหนึ่ง พร้อมร่ายคาถาเร็วเปลือ แล้วเหวี่ยงโปรยเข้าใส่ฝูงสัตว์นรกทันที เมื่อข้าวสารเสกสัมผัสกับขนที่ฟูพอง ก็เกิดเป็นประกายไฟแลบลามเลีย และลุกโชนจนติดทั่วตัวไอสัตว์ร้าย และเผาไหม้จนพวกมันแตกกระเจิง พาเปลวไฟวิ่งทะยานเข้าป่าไป ส่วนตัวที่ไม่ถูกข้าวสารเสก ก็ถอยหนีอย่างขวัญเสีย สองพรานหันมองหน้ากัน พลางถอนหายใจอย่างโล่งอก ยังไม่ทันได้ล่าสัตว์สักตัว แต่กลับจะถูกล่าซะเองแล้ว พรานหาญเอ่ยขึ้น
ป่านี้แปลกมาก มันไม่มีสัญญาณอันตรายเตือนเราเลย เสียงนกเสียงลมทุกอย่าง มันเป็นปกติมาก
พรานเบี่ยงพูดยังไม่ทันจบ ก็ต้องหยุดชะงัก เมื่อเกิดเสียงย่ำเท้าบนใบไม้แห้งๆ เสียงดังกรอบแกรบ กรอบแกรบ มันใกล้เข้ามาทางที่พวกเขาอยู่ พรานป่านั่งนิ่ง จ้องมองไปทางต้นเสียงตาไม่กระพริบ พลันก็ปรากฏร่างใหญ่โตดำทะมึน เดินโผล่ออกมาจากหลังดงไม้หนาทึบ สองพรานเพ่งมองด้วยใจเต้นระทึก เพราะร่างที่ค่อยๆเดินใกล้เข้ามา มันไม่คุ้นชินที่จะเป็นสัตว์ในโลกมนุษย์เลย หัวและหน้าตาของมันคล้ายคน เพียงแต่อัปลักษณ์และมีขนาดใหญ่โต ดวงตาปูดโป จมูกงองุ้มเหมือนแม่มดในตำนาน ปากกว้างใหญ่หนาเตอะ ลำตัวยาวยืด สีและลายเหมือนเสือโคร่ง หางยาวคมกริบเหมือนดาบ นี่กูหลงมาในดินแดนอาถรรพ์หรือเข้ามาในยุคดึกดำบรรพ์วะเนี่ย พรานหารพูดเสียงสั่น อย่างคนเริ่มขวัญเสีย แต่พรานเบียง ยังควบคุมสติได้ เขาล้วงมือเข้าไปในกระเป๋า แล้วหยิบหุ่นปั้นพญาเสือโคร่งออกมา พร้อมร่ายเวทมนต์ชั่วครู่ พลางเป่าลมพรวดลงไปอย่างแรง แล้วเกลี้ยงพญาเสือโคร่งออกไปกลางอากาศทันที และแล้ว หุ่นปั้นก็ขยายร่างใหญ่โต มันใหญ่กว่าสัตว์ดึกดำบรรพ์เป็นเท่าตัว แต่ไอสัตว์ร้ายไม่ได้กลัวเกรงต่อพญาเสือโคร่งเลย มันเพ่นโผนเข้าใส่อย่างดุร้าย สัตว์ทั้งสองเข้าโลมรันพันตูกันอย่างบ้าคลั่ง ผลัดกันลุก ผลัดกันรับ จนผืนป่าสะเทือนเลื่อนลั่น และแล้ว ความโตใหญ่ของพญาเสือ ก็ไม่อาจเอาชนะไอสัตว์ร้าย ที่คล่องแคล่วและว่องไวกว่า ไอสัตว์จากอวตารใช้ความไว วิ่งลอดท้องพญาเสืออย่างรวดเร็ว พร้อมยกหางดาบที่แข็งแรงและคมวาวเชือดเฉือนเข้าตรงกลางลำตัว จนหุ่นอาคมขาดเป็นสองท่อน กลับกลายเป็นเศษดินหมดสภาพพญาเสือในทันที
ตายละวา พญาเสือเอามันไม่อยู่ เอาไงดีวะหาญ
พรานเบี่ยงหันไปถามเพื่อนพรานที่เริ่มได้สติ ข้าว่าเราต้องใช้พญาเหยี่ยวคู่แล้วละ พรานหารตอบ
ได้ งั้นรีบเลย รอไม่ได้แล้ว
พรานเบี่ยงกล่าว แล้วทั้งสองพรานก็หยิบหุ่นปั้นพญาเหยี่ยวออกมา แล้วร่ายเวทมนต์เพียงสองสามคำ ก็แบมือ ปล่อยหุ่นปั้นพญาเหยี่ยวทั้งคู่ พุ่งทะยานขึ้นกลางอากาศจนสูงลิ่ว พร้อมร่างที่ขยายใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ จนเกิดเป็นเหมือนพายุ เมื่อมันขยับปีกในแต่ละครั้ง พญาเหยี่ยวคู่ไม่รอช้า มันหุบปีกทิ้งดิ่งพุ่งถลาเข้าใส่สัตว์ร้ายอย่างดุดัน มันรวดเร็วเกินกว่าไอ้เสืออวตารจะหลบได้ทัน พญาเหยี่ยวใช้จะงอยปากที่แข็งแรงและแหลมคมของพวกมัน เสียบเข้าท้องจนทะลุทะลวง พลางช่วยกันงัดร่างเสือร้าย ขึ้นไปบนอากาศ แล้วกระชากปากออกคนละทาง ทำให้ส่วนท้องและส่วนหลังของเสืออวตาร ฉีกขาดออกจากกันทันที พญาเหยี่ยวทั้งคู่ ทิ้งซากสัตว์ร้าย ร่วงหล่นลงพื้นตามยถากรรม ตอนนี้ ก็ใกล้สว่างเต็มที ทั้งสองพลาน ปล่อยพญาเหยี่ยวให้บินวนรอบๆ เพื่อปกป้องพวกเขา จากเหล่าสัตว์ร้ายครึ่งลิงครึ่งหมาป่า ที่ส่งเสียงร้องอยู่ไกลๆ เหมือนรอจังหวะจะเข้าจู่โจมอีกครั้ง ไม่ได้สัตว์ติดไม้ติดมือสักตัวเลย พลานหันบ่นพึมพำ
ไม่โดนมันล่าก็บุญแล้ว เที่ยวหน้าไม่เอานะ ออกล่าสัตว์ในป่าที่เคยไปดีกว่า เข็ดเข็ดไม่เอาแล้ว
พลานเบี่ยงบ่นอุบ พอฟ้าเริ่มสาง พลานป่าทั้งสอง จึงเรียกหุ่นอาคมกลับมา แล้วรีบเก็บสัมภาระ พร้อมกับตามหาปืนที่หล่นจากห้างเมื่อคืนจนเจอ แล้วรีบออกจากป่าลึกที่ดูร่มรื่น แต่เต็มไปด้วยสัตว์ร้ายและอาถรรพ์ลึกลับอย่างร้อนรน พลานทั้งสองใช้เส้นทางเดิมในการออกจากป่า เพราะเป็นเส้นทางที่พวกเขาถากถางไว้แล้ว มันจึงง่ายต่อการเดิน และไม่นานนัก ทั้งสองพรานก็เดินผ่านเวิ้งหิน ที่รู้สึกได้ถึงความกระหายหิวของสัตว์ร้าย พวกเขารีบเร่งจ้ำพรวดพรวดให้พ้นไปอย่างรวดเร็ว โดยไม่หันกลับไปมอง สองพลาน กลับเข้าหมู่บ้านในตอนบ่ายแก่ๆ และไม่บอกใคร เกี่ยวกับความล้มเหลวในการล่าสัตว์ในครั้งนี้ และนี่คือ เรื่องทั้งหมดค่ะ